สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิดีโอทุกๆเช้าวันเสาร์วิดีโอที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นภาคต่อนะคะของเรื่องการนอนนะคะซึ่งในคลิปวิดีโอ2อันที่แล้วนะคะหมอได้พูดถึงเรื่องของเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการนอนสรุปมาจากหนังสือ Why We Sleep นะคะแล้วก็คลิปที่2คือการนอนสำคัญต่อสมองอย่างไรนะคะทีนี้ในปีที่แล้วนะคะเดือนกรกฎาคมหมอได้ทำเรื่องการนอนเหมือนกันนะคะแล้วก็มีหลายคอมเมนต์เลยนะคะที่ถามเข้ามาว่าแล้วถ้านอนเป็นกะนะคะจะทำอย่างไรนะคะทีนี้ในเรื่องของการนอนเป็นกะเนี่ยอาจจะหมายถึงแพทย์หรือว่าพยาบาลนะคะที่ต้องอยู่เวรช่วงกลางคืนนะคะหรือว่าพนักงานที่ทำกะเช่นกะเช้ากะบ่ายกะดึกหรือบางคนที่ทำงานที่ต้องตื่นแบบเช้าตรู่นะคะในวิดีโอนี้นะคะหมอเลยอยากจะมาพูดถึงว่าคนที่ทำงานเป็นกะจะนอนอย่างไรให้สุขภาพดีนะคะการทำงานเป็นกะค่ะทุกคนแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลต่อสุขภาพมากกว่าคนที่ทำงานกลางวันนะคะเพราะว่าในระบบวงจรดวงอาทิตย์ขึ้นลงนะคะมันมีผลต่อการหลั่งสารต่างๆในร่างกายนะคะที่เรียกว่า circadian rhythm นะคะเช่นเวลาที่พระอาทิตย์ตกลงนะคะร่างกายก็จะรับรู้ว่ามันมืดแล้วนะคะก็จะหลั่งสารเมลาโทนินออกมาให้เราง่วงให้เราอยากพักผ่อนนะคะแต่คนที่ทำงานกลางคืนเนี่ยก็จะต้องตื่นตัวตอนกลางคืนใช่ไหมคะเพื่อที่เขาจะได้ไปทำงานนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการนอนอย่างเหมาะสมหรือว่าถ้าไม่ได้ดูแลสุขภาพสำหรับคนที่นอนเป็นกะเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดโรคที่ชื่อว่า Shift Work Sleep Disorder ได้นะคะซึ่งเป็นความผิดปกติเกี่ยวกับการนอนสำหรับคนที่ทำงานเป็นกะค่ะสำหรับภาวะนี้นะคะจะมีอาการคือเมื่อจะต้องเข้านอนเช่นหลังจากเลิกกะมาแล้วนะคะก็นอนไม่หลับนะคะหรือว่ามีอาการง่วงตอนทำงานตอนกลางคืนนะคะซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานหรือว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตได้ค่ะดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดภาวะนี้นะคะหมอจะมาพูด8ข้อด้วยกันนะคะสำหรับคนที่ทำงานเป็นกะว่าจะทำยังไงถึงให้นอนแล้วสุขภาพดีค่ะข้อที่1นะคะคือนอนให้เป็นเวลานะคะการนอนเป็นเวลาเนี่ยสำคัญน่าจะเป็นแบบกุญแจที่แบบสำคัญที่สุดเลยสำหรับคนที่นอนเป็นกะนะคะก็คือสมมติว่าเราต้องทำงานหมอจะยกตัวอย่างตอนที่หมออยู่เวรช่วงเรียนนะคะจะมี1เดือนนะคะที่หมอต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์จากเวลา 2 ทุ่มถึง 8 โมงเช้านะคะดังนั้นการที่เราเข้านอนให้ตรงเวลาแล้วก็ตื่นให้ตรงเวลาเพื่อที่เราจะไปทำงานตรงเวลาเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะ นอกจากนี้นะคะ เวลาวันหยุดนะคะ อย่างเช่นหมอเข้างาน 2 ทุ่มเลิกงาน 8 โมงนะคะ ตอนนั้นตารางชีวิตก็คือพอเลิกงานปุ๊บ 8 โมงเช้านะคะ หมอก็จะกินข้าวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็หลับนะคะ จากประมาณสัก 9 โมง 10 โมงนะคะ ประมาณไป 8 ชั่วโมงก็นับไปนะคะ แล้วก็ตื่นอีกที กี่โมงอะ 4-5 โมงนะคะ แล้วก็หลังจาก ช่วงระหว่าง 4-5 โมงจนถึง 2 ทุ่มเนี่ยหมอก็จะมีกินข้าวนะคะ แล้วก็มีออกกำลังกายบ้างนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าตามคำแนะนำถ้าสามารถที่จะตื่นนอนเวลาเดิม แล้วก็หลับเวลาเดิมเนี่ยมันจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมันชินอยู่กับตรงนี้นะคะ แม้ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ตาม แต่หมอเข้าใจว่ามันค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีภารกิจว่าอยากจะใช้เวลากับครอบครัว หรือว่าติดธุระอย่างอื่นก็ไม่สามารถที่จะเข้านอนเป็นเวลาได้ในช่วงวันหยุดค่ะ ข้อที่2นะคะคือใช้อุปกรณ์ช่วยนอนนะคะ ให้ห้องนอนตอนที่เราหลับเนี่ยเป็นเสมือนตอนกลางคืนนะคะ อาจจะใช้ม่านบังแสงนะคะ หรือว่าผ้าปิดตา หรือว่าบางคนถ้าอยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดังระหว่างกลางวันแล้วต้องนอนตอนกลางวัน อาจจะใช้หูฟังนะคะ เพื่อกันเสียงแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการนอนได้ค่ะ ข้อที่3นะคะ กินอาหารให้ครบมื้อแล้วก็กินอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะ จากเว็บไซต์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ทำกะดึกเนี่ยไม่ควรกินอาหารที่มันหนักจนเกินไปนะคะ แต่ควรรับประทานให้พอดีนะคะ แค่ไม่รู้สึกหิวก็พอนะคะ ซึ่งตอนที่หมออยู่กะดึกนะคะ หมอก็กินอาหารให้เป็นเวลานะคะ ก็คือ3มื้อนะคะ แล้วก็ไม่ได้กินหนักมากเพราะว่ามันหนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้การทำงานตอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้าได้นะคะ หมอพบว่าการกินอาหารที่ดีแล้วมีประโยชน์แล้วก็กินอาหารเป็นมื้อนะคะ ก็ช่วยตอนที่เราทำงานกะดึกค่ะ ข้อที่4นะคะ ดื่มคาเฟอีนได้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะคำแนะนำก็คือควรดื่มคาเฟอีนก่อนเข้ากะนะคะ เพื่อที่จะได้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าตอนช่วงทำงาน แต่ว่าไม่ควรดื่มหลังจากออกจากกะ หรือว่าไม่ควรดื่มตอนก่อนนอนนะคะ เพราะว่าจะทำให้นอนไม่หลับได้ค่ะ ข้อที่5นะคะ งีบหลับได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรงีบเกิน 20 นาทีนะคะ อันนี้เฉพาะสำหรับงานที่อนุญาตให้งีบหลับนะคะ เพราะว่าหมอได้ยินว่าบางคนทำงานเป็นกะเขาก็ให้ทำงานอยู่ตรงนั้น 8 ชั่วโมงเลยไม่สามารถงีบหลับได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะงีบหลับนะคะ แนะนำว่าให้งีบน้อยกว่า 20 นาที เพราะว่าจะอยู่ในช่วงที่หลับตื้นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหลับนานกว่านั้นนะคะ เราจะอยู่ในช่วงที่หลับลึก แล้วถ้าเกิดว่าโดนปลุกขึ้นมาเนี่ยก็จะงัวเงียได้ แล้วก็รู้สึกทำงานแบบไม่มีประสิทธิภาพได้ค่ะ ข้อที่6นะคะ หากมีอาการง่วงหลังจากที่เลิกกะแล้วนะคะ ควรที่จะงีบก่อนขับรถค่ะ เพราะว่ามีรายงานว่าอุบัติเหตุของคนที่ง่วงแล้วขับ มักจะเกิดระหว่างช่วงเที่ยงคืนถึงประมาณ6โมงเช้านะคะ ดังนั้นควรที่จะงีบก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราง่วงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดขับรถไปแล้วรู้สึกง่วงก็อย่าฝืนนะคะ ให้จอดข้างทางจอดตามปั๊มน้ำมัน แล้วก็งีบสักพักก่อนที่จะขับกลับนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ข้อที่7นะคะ ออกกำลังกายได้นะคะ แต่ว่าให้ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะคะ ถ้าเกิดว่าออกกำลังกายหนักเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ช่วงที่อยู่กะดึกเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้าได้ค่ะ ข้อที่8นะคะสำหรับคนที่ต้องเปลี่ยนกะนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนไปข้างหน้านะคะ เปลี่ยนไปข้างหน้าหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าสมมติเราอยู่กะเช้านะคะ ควรเปลี่ยนไปกะบ่าย ถ้าอยู่กะบ่ายควรเปลี่ยนไปกะดึก ถ้าเปลี่ยนกะดึกควรเปลี่ยนไปกะเช้านะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนย้อนขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ระบบการนอนมันงงๆได้นะคะ อันเนี้ยลองคิดดูนะคะว่าเวลาที่คนเราเนี่ยจะต้องนอนดึกเนี่ยมันจะง่ายกว่าการที่เราบังคับให้ตัวเองนอนเร็วขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเปลี่ยนจากกะเช้าไปกะบ่ายก็อาจจะแค่นอนดึกขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนจากกะเช้าเป็นกะดึกเนี่ยมันเหมือนต้องบังคับตัวเองให้นอนก่อนที่จะเข้ากะแล้วมันก็จะยากที่จะปรับตัวค่ะ นอกจากนี้นะคะ การนอนของเราเนี่ยพอมันผ่านจาก 3-4 วันไปแล้วเนี่ยมันจะปรับตัวได้แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเปลี่ยนกะควรให้อยู่ในกะนั้นเนี่ยประมาณ 2-3 อาทิตย์ถึงค่อยเปลี่ยนอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยควรเปลี่ยนแบบ 2-3 วันทีนะคะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแบบทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยร่างกายมันจะปรับตัวไม่ค่อยได้ค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ9นะคะหมอเพิ่งเห็นว่าตัวเองบอกว่ามี8ข้อตอนแรกนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมี9ข้อนะคะ ข้อ9ก็คือให้ดูแลสุขภาพจิตของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่ทำงานเป็นกะนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลาเหมือนคนอื่นนะคะ เวลาพบปะครอบครัวสังสรรค์กับเพื่อนฝูงก็อาจจะลดลงนะคะ อาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่ได้เข้าสังคมแล้วก็โดดเดี่ยวเหงาได้นะคะ ควรจัดเวลาเพื่อให้มีการเข้าสังคมแล้วก็มีการพูดคุยกับคนอื่นด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะไม่ว่าจะทำงานกะไหน เราควรนอนหลับให้เพียงพอนะคะ นั่นก็คือ 7-9 ชั่วโมงนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานเป็นกะแล้ว แล้วก็พยายาม 9 ข้อดังข้างต้นแล้ว แล้วยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้คุยกับหัวหน้านะคะ ว่าจะเปลี่ยนการทำงานเป็นกะมาเป็นทำงานตอนกลางวัน หรือว่าจะเปลี่ยนเวลางานยังไงได้บ้างนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่างานจะสำคัญยังไงนะคะ แต่ว่าก็ไม่อาจทดแทนสุขภาพที่เสียไปได้นะคะ โอ้นี่พูดแล้วคมเลยนะคะ ดังนั้นนะคะจึงอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าเงินเนี่ยอาจจะหาใหม่ได้ แต่ว่าสุขภาพบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่ามันหายไปแล้วมันอาจจะกลับมาไม่ได้ค่ะ โอเค วันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนที่ทำงานเป็นกะก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าใครมีประสบการณ์การทำงานเป็นกะแล้วอะไรช่วยนะคะ ก็พิมพ์มาไว้ได้เลยนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุข และประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ซึ่งเป็นความปก อย่างเช่นหมอ อย่างเช่นหมอต้องทำงานเข้างาน2 ทุ่มใช่ไหมคะแล้วก็ ข้อที่2แป๊บหนึ่งนะคะ ข้อที่3นะคะการกินอาหาร สูญเสียได้ไม่ใช่สูญเสียสิดังนั้นนะคะจึงอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ